โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกับอยู่กับเกม Dead by daylight mobile วันนี้ผมจะมาถ่าย handcam นะครับผมหรือถ่ายการเห็นมือของผมนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มาทำอีกครั้งนะครับผมถ้าคนชอบนะโอเคผมโดดหน้าต่างมาเลยผมอยากจู๊กมากๆตัวอะไรไม่รู้แต่ผมอยากจู๊กมากๆอุ้ยอะไรอ่ะโอ้โหเจอ The Wraith เจ็บ2มาหนึ่งที The Wraith เขาน่าจะมี add-on ที่แบบอุ้ย add-on ที่แบบว่าตีละครั้งแล้วไม่มีเสียงนะครับผม กระโดดไปหนึ่งทีเขายัดไม้นะคนนี้ ยัดไม้จัดๆอุ้ยเขาหายตัวไปแล้วเขาไม่เอาผมแล้วนะ เขามีล็อกเครื่องด้วยว่ะคนนี้น่าจะตึงเอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวผมหาเครื่องปั่นไฟปั่นเลยเครื่องข้างหน้าน่าจะยังไม่ล็อกนะครับผม โอเคเราปั่นเครื่องนี้ได้นะ โอเค เสร็จไปหนึ่งเครื่องตอนนี้เพียงเหลือเพียง3เครื่องเท่านั้น ไม่รู้ว่าฆาตกรไปไล่ใครแต่ว่าเพื่อนโดนแขวนอยู่มีคนไปช่วยหรือเปล่า โอ้แล้วเขาไล่กันอยู่ตรงนี้เลย โอ้แล้วเขาเปลี่ยนเป้าหมาย72ไปหนึ่งทียังได้อยู่งกไม้ อุ้ยคนนี้เขา ผมจะงกไม้สุดๆงกไม้แมทเทพสุดๆอุ้ยน่าจะโดนก่อนทีนึง งกไม้จัดๆเลย โอ้แล้วเพื่อนช่วยกันแล้วเขากลับไปแล้วนะ เขาไม่เอาผมต่อว่ะ ในเมื่อที่เขาไม่ไล่ต่อแล้วเราก็ต้องไปปั่นไฟครับผมทำประโยชน์ให้กับทีมให้มากที่สุด โอเคปั่นตรงนี้เลยคนเดียวชิวๆ เสร็จไปอีกหนึ่งเครื่อง โอเคเหลือเครื่องสุดท้ายเท่านั้น เรายังไม่ได้จู๊แบบจ่าๆเลยว่ะแต่ว่าตอนนี้ใครจะไปช่วยเพื่อน โอเคมีคนช่วยแล้วผมจะไปรอช่วยคนนั้น ผมยังไม่ได้จู๊กจ่าๆเลยเขาไม่เอาผมอ่ะเขาทิ้งผมอ่ะ โอ้โหแล้วโดนตีล้มไปตรงนั้นเลย คนนั้นจะเฟส2แล้วผมต้องช่วยก่อนเฟส2เขาไม่ไล่ผม ผมต้องรีบไปก่อนเฟส2น่าจะทันอยู่ โอเคทันเฟส2แล้วดึงคนนี้ขึ้นมาเลย อุ้ยผมมี perk ยืดหยุ่นนะครับผมจะทำให้ ผมฮิวเร็วขึ้นแล้วก็กระโดดหน้าต่างเร็วขึ้นนะครับผมตอนเราเจ็บนะ หรือว่ามันทุกอย่างเลยวะน่าจะทุกอย่างเร็วขึ้นเลยนะ โอเคฮิวก่อน เดี๋ยวผมฮิวให้ เดี๋ยวผมฮิวให้ ผมฮิวเร็วครับผมมี perk ยืดหยุ่นผม ฮิวเร็วพอสมควรแต่ตอนนี้เพื่อนเจ็บไป4คนอ่ะแล้วล้มไป1ล้มไป1โอ้โห เพื่อนคนนี้น่าจะตายแล้วนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดเขา เฟส3แล้วโอเคเฟส3แล้วผมจะทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ยโอ้โหมาแล้วเป็นตัวเลยเพื่อนป้อน ปล่อยปล่อยปล่อยโอ้โห ไม่มีไม้ตัวนี้ไม่มีไม้ ผมมีลูกเองอยู่นะครับผม มีลูกเองอยู่ ไล่เพื่อนไปให้เพื่อนยื้อเกมให้แป๊บนึงครับผม เรามีลูกเอง น่าจะเจอคนที่เจ็บหรือเปล่า เขาตามหลังมาเลยเพื่อนไม่มีไม้ เรียบร้อยแย่แล้ว แย่แล้ว เขาไปไล่เพื่อนต่อเลยว่ะเขาจะตีนอนหมดเลยว่ะ ผมมีลูกเองเดี๋ยวผมยังไม่รู้ดีกว่าเดี๋ยวผมขอดูลาดราวฆาตกรก่อน รอให้เพื่อน ครบเต็มก่อนนะครับผม ถ้าผมลุกไปตอนนี้ฆาตกรก็จะกลับมาผมก็ดึงเพื่อนไม่ได้ เราน่าจะลุกได้แล้วนะเขาไปไหนแล้ววะ ลุกเลยแล้วกัน ลุกเลยโอเคดึงเพื่อน ไปแยกย้ายเพื่อนแยกย้าย เขาไล่เพื่อนอยู่บ้านเล็ก เราไปปั่นไฟกัน โอ้โหแล้วเขามาไล่ผม ไม่เป็นไรผมมียืดหยุ่นกระโดดหน้าต่างเร็วนะครับผม กระโดดมา อุ้ยนิ้วหลุด น่าจะทันอยู่ ทันอยู่โอเค ยังไล่ผมอยู่นะ เขามาดักทางนี้ โอเค เขาดักข้างในเรามีไม้ตรงนี้เพื่อน คนนี้เขายังไม่ฉีกออกไปเลย ขอเล่นไม้ตรงนี้ โอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้เพื่อนไม่ฉีกเพื่อนน่าจะโดนนะ เรียบร้อยรอส่องไฟได้ไหม รอส่องไฟได้ไหมผมไม่มีกัดไม้ด้วยเขาน่าจะได้ยินเสียงผมแล้วเนี่ย อุ้ยเขาหันหน้าไปอีกทางนึงเขารู้ดีจัดๆเลยคนเนี้ย ต้องไปปั่นไฟแล้วอ่ะผมปั่นเครื่องนี้เลยแล้วกันผมมียืดหยุ่นผมปั่นไฟเร็วขึ้นนิดนึง โอเคปั่นเลย เสร็จไปผมมีอะดรีนาลีนนะครับผมจะทำให้เราหายเจ็บตอนเราปั่นไฟครบ5เครื่อง โอเคเพื่อนตกเฟส2ไปแล้วช่วยไม่ทัน sorry นะเพื่อน ดึงก่อน เขากลับมาหรือเปล่าอุ้ยเขากลับมา เนี่ยส่องไปก่อน เรียบร้อยเวลาที่เราส่องเดอะเรทตอนมันหายตัวนะครับผมเราจะทำให้เรา ได้ stun นะเขาจะ stun ไป สำหรับคนที่ยังไม่รู้ เขาเจอผมโอ้โหก็จะรอส่องไฟซะหน่อย หลอกกระโดดไปหนึ่งที โอ้โหเมื่อกี้นึกว่าจะไม่ได้นะเมื่อกี้นึกว่าจะไม่หลงกลแต่ว่ายังหลงอยู่72ยังได้อยู่ผมจะลองหมุนนะครับผมหมุนแบบ อุ้ยยึกยักยึกยักกับเขาไม่ได้ว่ะคนนี้เขายึกยักกับเขาไม่ได้ โอ้โหเพื่อนตายแล้วนั่นน่ะ เพื่อนเฟสสุดท้ายแล้วครับผม ไม่รู้ว่าประตูนี้เปิดหรือยังผมไปเปิดประตูเลยแล้วกัน คนนั้นตายแล้วเพื่อนบอกว่าไม่ต้องช่วยฉัน โอเคโอเคมีคนอยู่ตรงนี้แสดงว่าเปิดประตูแล้ว GG เกมนี้ค่ะหายไป2คนหายไป2คน ออกเลยแล้วกัน ไว้เจอกันเกมต่อไปไม่รู้ว่าบวกอะไรด้วย บวก1เถอะ บวก0มาหลายเกมแล้วเนี่ย โอเคบวก1อยู่ฆาตกรแรง2ตัวอะไรวะเฮ้ยบินวอล์กเห็นแวบๆเมื่อกี้ มาดิ ก็มาดิผมงกไม้สุดๆเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น อุ้ยดักวะ ดักวะ มาทางนี้โอเคกระโดดได้กระโดดได้อยู่ เราข้ามมาเลย ข้ามมาเลยโอ้มีกันหน้าต่างกันหน้าต่างเงี้ยแหละ งกไม้ ต้องหมุนว่ะต้องหมุนว่ะ โอเคยังได้อยู่นึกว่าจะไม่ได้เมื่อกี้ คนนี้เขาเชิงหนาเขาไม่ยอมตีด้วย เขาหายตัวเขาทิ้งผมไปแล้วเขาไม่เอาผมแล้ว แกะโทเทมก่อน แกะโทเทมเอาแต้มนิดนึง ธนาสีเขียว โอเคเราได้มา 1,000 แต้มนะครับถ้าเราชาล้างโทเทม เราไปปั่นเครื่องนั้นดีกว่าเขาไล่กันอยู่ตรงนี้ โอเคเพื่อนเจ็บเครื่องนี้จะเสร็จแล้ว เครื่องนี้จะเสร็จแล้วเขาไล่เพื่อนอยู่ขอบแมปว่าจะไปส่องไฟ แต่ส่องไม่ทันมันไกลเกิน มาแล้วว่ะผมจะใจแข็งใจแข็งนั่งเนียนปั่น ใจแข็งนั่งเนียนปั่นปล่อยให้เขาไล่กันไปโอ้โห สุดๆเพื่อนน่าจะเล่นได้อยู่นะครับผมบ้านใหญ่เดี๋ยวผมฮิวให้คนนี้ก่อน โอเคเสร็จไป2เครื่องเหลือ3เครื่องเท่านั้นเขาทำอะไรกันบ้างน่ะน่าจะโดนก่อน อุ้ยไม่โดนฆาตกรใจร้อน ฆาตกรใจร้อนฮิวให้คนนี้ก่อน พยายามกด skill check ให้มันโดนสีขาวนะครับผมจะได้คะแนนเยอะๆนะมันจะตันเร็ว โอเคเสร็จไป แล้วก็ ไปหาปั่นไฟผมว่าผมจะไปปั่นเครื่องตรงกลางทุ่ง ข้าวโพดตรงนี้โอเค โอ้แล้วเขาไล่กันมา ขอหลีกทางให้แป๊บ เอาเรียกมาเอาผมเฉยเลยเอามาเอาผมเฉยเลย วนไปก่อน อุ้ยเขาไม่เอาผมแล้วว่ะ เขาไล่ผมไม่สุดเลยคนเนี้ยโอเคเราปั่นตรงนี้เลย ขอเปิดกล่องก่อนเผื่อได้กุญแจแดงกุญแจแดงต้องมาแล้วแหละกุญแจม่วงก็ได้ขออะไรก็ได้ที่เปิดหลุมได้อะ เปิดขอของพี่เกมของพี่เกม ได้แล้วโอ้ไฟฉายเขียวโอเคพอเราใช้เสร็จเราค่อยมาเปลี่ยนแล้วนะ เราไปช่วยเพื่อนดีกว่า เพื่อนนี้จะเสร็จแล้ว ผมไม่มีบอลโล่ว่ะผมจะช่วยยังไงวะเนี่ย ผมยังสุ่มบอลโล่ไม่เจอเลยครับเนี่ย คือสุ่มเจอยากมากบอลโล่อะ ตายยากก็ยังไม่มี เขาไปไหนเราไม่รู้ โอ้โหเขาอยู่ข้างหลังเขาเฝ้า ดึงไม่ได้ครับผมถ้าดึงลงมาเพื่อนอาจจะตายได้ ผมไม่มีบอลโล่อะ รอให้คนหนึ่งมาดึงอุ้ยมีคนดึงแล้วโอเคมีคนดึง อ่ะแล้วโดนดึงหลังไปหนึ่งที มีคนปาแฟดด้วยว่ะแฟดแบง มีเขาวางเขาวางเขาวาง โอ้โหแล้วทะลุไปตีคนนั้นได้ยังไงวะน่า ผมจะรอส่องไฟอุ้มหรือเปล่า โอเคอุ้มอย่างนี้ก็สวยดีครับ เอาไปก่อนหนึ่งทีเอาไปก่อนหนึ่งที อุ้มหรือเปล่าอุ้มหรือเปล่าโอ้ยเขาไล่ผม ไม่อุ้มอุ้มหรือเปล่า อุ้มดิ อุ้ยไม่อุ้มแล้วว่ะ ตรงนี้มีไม้วนได้ ตรงนี้มีไม้วนได้ใจเย็นนิดนึง งกไม้สุดๆเฮ้ยใจร้อนใจร้อนฆาตกรใจร้อน เพื่อนนอนไม้ไว้เพื่อนนอนไม้ไว้ เอาเฮ้ยหมุนดีนะหมุนทันดีนะหมุนทัน เพื่อนนอนไม้ไว้เพื่อนนอนไม้ไว้ อุ้ยแล้วเพื่อนคานออกไปทำไมอุ้ยเอ้ยแล้วตีผมโดนได้ไงวะเนี่ยเขามีทานาหัวหมูอ่ะ เขามีทานาหัวหมู จะทำให้เราหิวช้าขึ้นเยอะเลยอุ้ยแล้วเขาตีทะลุไม้ ผมมีลูกเอง เขาตีโดนผมได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โหแล้วอุ้มผมเลย โอเค สวย สวยเข้ามาแล้วเอ้ยอย่าบัง สวยโดนบังโดนบังทาง <laughs> ผมมีลูกเองครับผมต้องให้เพื่อน เล่นไปก่อนนะ เรียบร้อยล้มไปแล้ว ล้มไปแล้ว เขากลับมาอุ้มผมเฮ้ยสวยเจอเพื่อน ยื้อไปก่อนยื้อไปก่อนผมมีลูกเอง เพื่อนต้องยื้อให้ผมสักนิดนึง อุ้ยหมุนไปแล้วอ่ะ72โอเคผมลุกได้ผมจะไปดึงเพื่อน ลุกได้แล้วไปดึงเพื่อนเลย เขาจะกลับมาหรือเปล่าวะ โอ้โหกลับมาเป็นตัวเลย กลับมาเป็นตัวเลยวันตรงนี้ได้ อุ้ยเพื่อนมีลุกเองว่ะลุกเองมา <laughs> ก็ล้มไป เพื่ออะไรวะเนี่ยโอ้ยส่องได้แล้วเนี่ย ส่องได้แล้วเนี่ย โอเค เสร็จไป โดนไปก่อนโดนไปก่อนอีกหนึ่งคน โอ้ยมือลั่นเฮ้ยอุ้มสวยอย่างนี้ก็สวยดิเอาอีกสักทีไหมล่ะ สวยไม่ต้องอุ้มไม่ต้องอุ้มเมื่อไฟฉายอยู่ในมือผม ฆาตกรก็ไม่ต้องอุ้มนะ โอเคเราไปหาปั่นไฟดีกว่า หวังว่าเพื่อนจะเล่นต่อให้เราได้ เพื่อนมาฮิวก่อนฮิวก่อน ตามจริงต้องให้ผมฮิวก่อนนะเนี่ยเพราะว่าผมมี perk ยืดหยุ่นผมจะฮิวเร็วขึ้น โอเค เรา regroup ก่อน เขามาแล้ว เขามาแล้วเพื่อน แย่แล้ว แย่แล้วผมแย่แล้วโอ้ผมว่าจะส่องไฟ ไม่ได้ไม่ได้ใกล้เกิน เราเป็น72กับเขาไม่ได้วะ เราใส่หน้าใส่ผมนิดนึง สวย แล้วก็ล้มแทนเป็นการ trade ที่แบบไม่มี borrow อะไรทั้งสิ้น โอ้โหเขาไม่หันหน้าไปทางนี้ว่ะทางนี้มันส่องไม่ได้อะ ถ้าเขาหันหน้าไปทางนี้น่าจะ ได้อีกสักคนตอนนี้แต้มจู๊คผมเต็มแล้วนะครับผมเหลือแต้มปั่นไฟ ผมเพราะว่าผมยังไม่ค่อยได้ปั่นไฟเลย เดี๋ยวผมจะไปปั่นไฟเครื่องนี้แล้วกัน อุ้ยโอเคเพื่อนวิ่งมาให้เพื่อนฮิวให้แป๊บนึง ให้เพื่อนฮิวให้ อุ้ยมาเป็นตัวเลยตกใจหมด กระโดดมาไม่ทันหรอกผมมียืดหยุ่นนะผมกระโดดหน้าต่างเร็วมาก กระโดดหน้าต่างเร็ว เขาไปไล่เพื่อนว่ะ เขาไปไล่เพื่อนว่ะโอ้แล้วโดนไปเพื่อนพับไป 1,000 พับไป 1,000 ชิวๆ เรียบร้อยอุ้ยเจอผมปะเนี่ยผมไม่มีกัดไม้น่าจะได้ยินเสียง อุ้ยตามผมเลย กระโดดหน้าต่างน่าจะทันอยู่คนนี้จำได้ว่ามีกั้นหน้าต่างนะครับผมจะไม่วน ฉีกเลยฉีกไปแมททึบเล่นได้แมททึบเล่นได้ โอเคตรงนี้เล่นได้วนไปก่อน วนไปก่อนอุ้ยหลอกไฟอุ้ย แย่ละหมุนไปก่อน เมื่อกี้ผมหลงไฟนิดนึง มีการหลงไฟเอ้ยใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่ม หลงไฟนิดนึงนะ เขาหลอกไฟเป็น พับเซฟไปก่อนแล้วกันถ้าไม่พับผมน่าจะล้มเขาหลอกไฟโหดมาก โอเคตรงนี้มีแมทเทพ เขาตีระฆังแล้วไม่เอาผมเลยเขาทิ้งผมไปบ้านใหญ่แล้ว โอ้โห ตัวนี้มีไฟฉายผมจำได้เดี๋ยวผมเปลี่ยนไฟฉายก่อน โอเค อาวุธข้างกายนะ เราไปปั่นข้างบ้านเล็ก ตอนนี้เราต้องรีบปั่นแล้วเหลือตั้ง2เครื่องไม่รู้จะได้ออกหรือเปล่า ปั่นปั่นปั่นปล่อยให้เพื่อนเล่นไปก่อนนะครับผม โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยฮิวก่อนไหมเพื่อน ฮิวให้เพื่อนก่อนนะคนนั้นตายไปแล้ววะ ช่วยไม่ทันอ่ะผมแบบต้องฝืนปั่นนะ ไม่งั้นไม่ได้ออกแน่ๆ โอเคเราฮิวให้เพื่อนพยายามกดตอนนี้แต้มผมก็เต็มแล้วนะ แต้มผมเต็มเยอะมากอะสูงสุดเต็มไปหมดเลย เพื่อนเพื่อนไปปั่นไฟตรงเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไปเปิดประตูปั่นไฟอะไรปั่นไฟเสร็จแล้ว โอ้อยู่ตรงนี้3คนเลยไม่มีคนไปปั่นอีกประตูหนึ่งนะ ปั่นอะไรวะเนี่ยผมพูดอะไรของผมวะเนี่ย ไม่มีคนไปเปิดประตู อุ้ยมาแล้วเป็นตัวเลยส่องก่อน โอ้โหแล้วเขามาโอ้โห บอดไม่ใช่ฆาตกรนะบอดนะผมอะบอด เขามายืนบล็อกไฟฉายผมแล้วเขาก็ปาแฟลชใส่ผมเนี่ยนะ ผมวิ่งติดนิดนึง แย่แล้วจะเปิดยังไงวะเนี่ย จะเปิดยังไงวะเนี่ย แล้วฆาตกรก็ตีไม่โดนนะ โอเคโดนแล้วผมว่าผมไปเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าปะ ไปเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งก่อน หวังว่าเพื่อนจะเปิดได้หรือเปล่าเพื่อนฆาตกรยังอยู่โอเคผมไปเปิดประตู ตรงนี้เลย ใช้ช่วงชุลมุนในการฉีกออกมาเปิดประตู ผมมี perk ยืดหยุ่นโอเคให้เขาเล่นไปก่อน ส่วนเราขอแอบมาเปิดประตูเนียนๆหวังว่าเขาจะไม่มาตอนนี้เพื่อนเจ็บหมดเลยนะครับผม ต้องไปช่วยหรือเปล่าเนี่ย ต้องไปช่วยหรือเปล่าเขามีทานากับหัวหมู หิวช้านิดนึง 99ไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเผื่อเพื่อนออกได้ครับผม เขาอยู่ไหนกันโอเคเจอโทเทมแกะโทเทมเอาแต้ม แกะโทเทมเอาแต้มทุกอย่างที่เก็บแต้มได้เราจะเก็บหมดครับผม เพราะว่าผมบวก0มาหลายเกมแล้วอ่ะแบบบวก0เยอะมาก ต้องบวก1สักเกมดิ ขนาดนี้แหละ โอเค เพื่อนเขาทำอะไรกันอยู่วะผมไม่กล้าไปเพราะว่าโอเคเพื่อนอยู่นี้เปิดเลยแล้วกัน อีกคนนึงผมไม่รู้นะว่าอยู่ยังไง <laughs> เขาจะมาได้หรือเปล่าฮิวก่อนเพื่อน ฮิวก่อนฮิวก่อน คนนึงเขาจะมาได้หรือเปล่าวะ โอ้โหเรียบร้อยล้มไปแล้ว ล้มไปแล้ว เขาจะมาเอ้ยเขามาว่ะผมจะรอเนียนไปช่วยเพื่อนได้ไหมวะ ผมจะรอเนียนไปช่วยเพื่อนได้ไหมเนี่ย อุ้ยแล้วผมไม่มีกัดไม้แย่ละ โอ้โหแย่ละ